สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องบันไดกันนะครับ แต่ละชนิดแต่ละประเภทมันจะเป็นยังไง เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากบันไดท้องเรียบ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าบันไดพื้นตันนะครับ โดยหลักๆจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่มีลักษณะใต้ท้องบันไดจะมีความเรียบ และด้วยความที่เข้าแบบง่าย จึงเป็นที่นิยมโดยทั่วไปนะครับ บันไดพับผ้า เป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่มีลักษณะใต้ท้องบันไดหยักไปตามขั้นบันได ก็ดูสวยงามแปลกตาดีนะครับ แต่จะยุ่งยากในการเข้าแบบนิดหนึ่ง และด้วยความหยักของใต้ท้องบันไดนั้นทำให้เสียเวลาในการประกอบแบบ แต่ก็ดูสวยมีมิติดูแปลกตาดีนะครับ บันไดลอย หรือบางคนอาจจะเรียกว่าบันไดเท้าแขนเดียว เป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่มีลูกนอนบันได ยื่นออกมาจากผนังด้านข้างนะครับ ซึ่งผนังจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่มีการออกแบบ ให้แข็งแรงเพื่อรับน้ำหนักได้ดี เหมือนเป็นแม่บันไดนะครับ บันไดเวียน หรืออาจจะเรียกว่า Spiral Stair ก็ได้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วบันไดชนิดนี้นั้นนะครับ จะใช้โครงสร้างเหล็กซะส่วนใหญ่ มีลักษณะสเต็ปการขึ้นลง เวียนรอบแกนเหล็ก ที่อยู่ตรงกลางจนเป็นวงกลมนะครับ บันไดชนิดนี้ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อให้ประหยัดพื้นที่ แต่ก็ดูสวยแปลกตาดีนะครับ บันไดไม้ บันไดชนิดนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นไม้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างต่างๆ ทั้งแม่บันได พื้นบันได หรือจะเป็นชิ้นส่วนที่ใช้ชิดต่อกัน อย่างเช่นพุกนะครับ เป็นบันไดที่ประกอบขึ้นรูปง่ายกว่าคอนกรีตเสริมเหล็ก ถ้าเป็นไม้ที่แปรรูปขึ้นมาแล้วนะครับ และบันไดไม้นั้น จะมีหลายรูปแบบแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับการวางพื้นบันไดบนแม่บันไดนะครับ บางชนิดบางรูปแบบ อาจวางพื้นบันไดแตกต่างกันไปนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นยังไงนั้น ก็คอยติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม